ไอ้ยักษ์มื้อนี้เราสิไปหาหยังกิน
ไข่
ไข่ ไข่เจ้าบ่มีติ
บัว
เย้ ไข่เจ้าบ่มีติ
นี่อยู่สิกินบ่
ก็อยากกินอยู่ไข่น่ะ ไปไปหาใส่ อยู่ไสมี
อืม
เอาใส่ ยืน เอาคือบ่ใส่ส่ง
สองบ่มี
เอาสินมีสินอยู่ใส่ จะสิน
ให้ใช้สิ่งนี่นะ
เออใส่ไปโลด ส่งบ่มาใส่ติ หมกหัวกมาอยู่นี่ เอาใส่
ใส่ข้างในบ่
ใส่เร็วๆน้ำซ่าไก่ยังบ่มาน่ะ เอาใส่ คือ
น้ำโต๊ะเลย
เอองามตัวล่ะ เออ แต่แม่นคือเนาะ มัดแน่นๆเลยล่ะรู้ด้วยงัน
โอ้ ให้ใส่สิ่งเพิ่นนะ
เออใส่รถน่ะ เอามา นำทางไป ไปนำทาง ย่างสาแท้ล่ะ
มันรู้มือ
เอาคือบ่มา
จำไม่ได้นะ
เว้ยจะเป็นหยังเนาะ ตัวน้อยๆนักว่าสั่นเอาย่าง มีไก่บ่มีไก่บ่
ใส่
เอาเจ้าเจ้าเจ้าตัวน้อยเจ้าเข้าไป หาให้ได้เด้อ มีบ่มีบ่ มีจักหน่วยบ่นี่
บ่มี
สมมุติน่ะ อืม
อ้าว
อีหยัง
มันยังไกลเงินนี่ล่ะ
บ่
เปิดเปิด
เปิดให้หยัง
เปิด
บ่อยู่ในหันละ บ่ได้บ่ได้บ่ได้
เปิดเปิด
บ่ว่าล็อกไว้ละ บ่ต้องบ่ต้อง ให้อยู่ในหันสักมือหนึงเอาบ่
บ่
ยัง บ่บ่บ่ อยู่ในหันละ
เปิดเปิด
อยู่ในหันละโอ้เสืออกมาหยัง เอาเจ้าไข่ก่อนค่อยๆสิเปิดให้ ไข่ก่อน
บ่
อืมอยู่ในหันสักมือหนึงเอาบ่ โอ้สิโตนออกมาออกมา บ่แกงก็ได้ แต่ว่าหาไข่ให้มันพอเด้อ บ่ได้เนาะกินเมื่อนี่ บ่พากลับนี่
มันก็สูงแหละ
ไม่อยากให้อุ้มบ่ อืมโอ้จ้อจะเป็นดักเว้ย เอาเอา เฮ็ดโตนอ่อน เออ เอาขึ้นไป เห็นบ่ เห็นหรือเปล่า มีบ่
มันมี
ให้พ่อเด้อ
อ้าวมันก็สูงไปนั่นสิ ว่าเอาว่าอะไรหรอก เอาว่าอะไรหรอกป้ามาเอา
เฮ้ยจะเป็นเตี่ยครับ เท่านี้บ่ เห็นแล้วไหมบ่ จะเอ๋ เอออยู่นี่ เจอแล้ว มีจักไหวเดี๋ยว จะเห็นจักไหว
สามหน่วย
เห็นปะ ก็ว่ากินจักไหวอิ่ม สองเลย
สองหน่วยก็ว่าแล้ว
อืมเพราะเรากินเที่ยงเขาเนาะ
กี่เที่ยง
เออคนละหน่วย